ต่างจังหวัดเฮาก็ได้กินของดี เฮาปลูกเองเฮาก็บ่ต้องฉีด บักพริกเด้อ บักพริกนี่อย่าว่าเด้อ ฉีดคักฉีดแน่บักพริกนี่
ฉีดมื้อนี้เก็บมื้ออื่น
แล้วเจ้าล้างบ่ ส่วนหลายบ่ล้างบักพริก
ส่วนหลายก็บ่ล้าง
เก็บ
มันขึ้นได้ก็ล้างอยู่ยาย
มีแต่ได้มาแล้วก็ตำเลย ยาดิปะโถ สุดยอดเลยล่ะ
ขอ เอาน้ำบ่ ขอก่อน
ของเฮานี่
เอาน้ำ น้ำ
ทำกินเองหมด เหล้าก็ทำกินเอง
อย่าว่าเหล้า น้ำใต้ต่อน
เจ๊งออกตำหมากหุ่งสู่กินอ่ะ เฮ้ย มีเสียงแซ่บ
ตำหมากหุ่งผิงไฟ แซ่บปะ
ผิงไฟ
เจ๊งออกตำหมากหุ่งสู่กินมาเร็วๆ แซ่บ
ๆ เด็กน้อยกินเยอะมาก
ตัวนี้สิใส่ผักเตะ
ฮะ
เอาผักลงมาไหม ว้า
ผักปลอดสารนะคะ
ผักปลอดสาร
ปลอดสารนะคะ อย่างงามเลยค่ะ
ผักอันนี้ผักอันหยังเอิ้น สลัดแก้วบ่
สลัดหยังเด้อ สลัดหยังเนาะ
อันนี้อันผักกาดเบา
กาดเบา
มา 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 มา
ยายบ่ต้อง มันจะถืก
มันมาบ่ล่ะบักเก็ต
มาบ่ล่ะ
มันหลับละติ
หลับจังได๋ เพิ่นในเมียบ้าน ไปนอนบ้านเนี่ย
นอนบ้าน
มา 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 กินข้าว กินข้าวเฮา
มันเป็นหัวหนักเนี่ย เป็นหัว
นี่มีแก้วนะ แก้ว แก้วอัน
สองต้น
เปลี่ยนถ้วยได้ไหม จังสีงาม
บ่เป็นหยังดอก กับนึ่งปลา นึ่งปลานิล
โอ้ย เป็นตาห่อเมี่ยงใช่ปะ
เออ เขาห่อเมี่ยงจักมื้อพอ
แปะซะบ่
แปะซะจักมื้อ ผักงามๆ เห็นไหม
อีหยัง
ปลอดสารเนาะ ผักปลอดสารยังพันล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
อันนี้ก็ปลอดสารคือกันเนี่ย
นี่ปลอดสาร ปลอดสาร บัดใจกี่บัดใดเมาบัดนั้น หัวตีดินบัดนั้น
ปลอดสาร
ปลาบ่
ใสติงลิงเลยเด้น้ำตัวเนี้ย
หนูอิ่มไหม ข้าวอิ่มยัง ไปกินอีกกับป้าดอนไป ถ้าไม่อิ่มไป
น้ำใต้ต่อน
เค็มมันนะ
เป็นน้ำใต้ต่อน อ่ะ ยาย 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 อ่ะ
เป็นน้ำใต้ต่อน
เออ ตำจอก ตำจอก เอ้ย ที่ไหนเนี่ย
ข้าวกับอุ่น
แซ่บ
อันนั้นน่ากิน
น้ำใต้ต่อน ผัก
ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่
มันแต่อีห่าอันขาวอย่างก็มันสิกินยามใดมันต้องใส่อันขาวๆ นี่เครื่องแก้ว
น้ำใต้ต่อน
ไม่เอาใส่นี่บ่ เอาใส่คือไปแก้วนี่บ่
มันสิมาบ่ล่ะเธอ บักเก็ต แซ่บ
เอา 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 เป็นหยังคือเอาอันนี้ใส่จังซี่ ฮะ
คือมีในมันนำ
ไหนนี่เป็นสิ
ในตั้งในบักอัน บักหุ่งตั้งใน
เออ ผักเกษตร ทั้งในบักเกษตร ทั้งในบักหุ่งแล้วก็
มันก็ปลอดสารนะเนี่ย
ปลอดสาร
บ่มีได้ใส่สารเคมีดอก ปลอดสารทุกอย่าง ห่อกินไหม เฮ็ดเป็นคำเป็นคำ
เป็นเฮ็ดจังซี่ไหม
ห่อบักหุ่ง
จังซี่ไหม
ใส่ผักเกษตร ใส่ปลาพร้อม นี่เด้อ หนึ่งผัก แซ่บบ่ แซ่บบ่
ปลาบ่
ทางนี้แซ่บบ่
แซ่บ
กินหยังเกาะ
หยัง
ข้าวเหนียวบักม่วง
ใส่ละปลา
มื้อนี้นอนซุ่มบ่เฮา มื้อนี้นอนซุ่มบ่
โอ้เนาะ
กางมุ้งด้วยยุงกะ
นี่นี่นี่
โอ้ย เข้ากันครับ กรอบบ่ มันขมบ่
บ่
แซ่บเลยเนาะ มา มา จ้อยกินหยังจ้อย กินผักเกษตรสิ มา กินผักเกษตร แซ่บบ่
มันเป็นหัว
อยากกินผักเกษตรแต่ หืม
แซ่บ
มันกรอบ ผักปลูกเอง
แซ่บบ่ลูก
ปลูกเองนะเนี่ยนะ ดูสิเนี่ย เอิ้นหยังตัวนี้ เอิ้นหยังเกาะ
เก็ต เออ นักเก็ต
หยังเกาะ
ผักหยัง
อันนี้ปลูกเองเนี่ย งามคัก
เห็นอันนี้หอมเพิ่นโพดผักกาดเบาอะค่ะ
ผักกาดเบา มันกรอบกรอบ
มันชื่ออะไรยาย
คุยกับตำบักหุ่งเลยไปเถอะ
ชื่อมันเป็นฝรั่งบ่ มันบ่ฮู้
ว่ามันสลัดธรรมดาอะ
บ่แม่นสลัด เออ อะไรวะ ชื่อมันเป็นฝรั่ง
คอสนั่นน่ะ
คอส คอส แพ็คๆ หยังวะ บ่ฮู้
เขาบ่ใช่อยู่บ้าน
ผิงไฟไปทำ
เอาไปพุ่น
ผู้ใด
บ้านผู้เจ้า
เออ กินอยู่บ่กินว่าซั่นน่ะ
เขาบ่กิน เขามีหม่องกิน
โอ้
มันก๋วยเตี๋ยว ไปกินเฝ้ายาย
เออ เออ บ่ได้ไปเบิ่งยาย
ข้าวเหนียวมะม่วง
กินข้าวยาย
น้ำอันนี้ก็ น้ำใต้ต่อน
มันเป็นหยังดอก มันธรรมดา
บวม
ข้าวเหนียวมะม่วง
บวมบ่ มื้อนั้นไปยายไปบ่ มันบ่เป็นหยังจ้ะ
บวมนิด บวมนิด
ไปแล้ว ไปฟังแล้ว
ข้างในนี่เน่าเบิดแล้ว
เออ
เออ มื้อไหนวะ มื้อไหนนอวะ เห็นไหมเอาบ่ ถ่ายเบิดคืนไหม
เซเว่นนั่นเหรอ
ล้างเบิดเลยไหม
กันถ่ายนั่น
เออ ยายของบอกสู่ฟัง
แล้วขนมมา
ของบอกมื้อนั้นเนาะ
พี่ข้าวไม่มีแล้ว
เบิดใจเบิดพุงแหม เบิดคืนแหม มันเป็นหยัง
พี่ข้าวมาแล้ว
เขาบ่ได้กินเด้
เป็นโรคหยัง
โอ้ย ก็โรคชรานี่ล่ะ
โรคชรา
เอาไว้จะว่ามันก็เสื่อมไปตามเวลาเนาะ
ข้างในมันบ่ยังหยังหรอก
มันก็ ผู้ใดสิไปอยู่ได้ เพิ่นก็ 80 กว่าแล้วเนาะ
80 ปลาย
มีหมาโน่นด้วย มีหมาโน่นด้วย
อายุยืนอยู่เด้
เออ หมู่เฮาสิฮอดบ่ 80 บ่ยังดอก
ฮอดก็ฮอดนั่นล่ะ
บ่รุ่นผู้เฒ่านี่ยังอยู่ ผู้เฒ่านี่อายุยืนกว่าเฮาอยู่ เฮาสิมีโรคหลายแหม เฮาสิมีโรคหลายแหม ผู้เฒ่าบ่ค่อยมีโรค
โอ้ย ผักสลัดเด้อ ผักกระเมียงน่ะ
มีบุญเนี่ยเฮาได้กินผักปลอดสาร อายุเฮาสิยาวไปอีก
เออ เฮามาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เฮา
ต่างจังหวัดเฮาก็ได้กินของดี เฮาปลูกเองเฮาก็บ่ต้องฉีด บักพริกเด้อ บักพริกนี่อย่าว่าเด้อ ฉีดคักฉีดแน่บักพริกนี่
ฉีดมื้อนี้เก็บมื้ออื่น
แล้วเจ้าล้างบ่ ส่วนหลายบ่ล้างบักพริก
ส่วนหลายก็บ่ล้าง
เก็บ
มันขึ้นได้ก็ล้างอยู่ยาย
มีแต่ได้มาแล้วก็ตำเลย
ใส่ถุง
ยาดิปะโถ สุดยอดเลยล่ะ
ขอ เอาน้ำบ่ ขอก่อน
ของเฮานี่
เออ มา มา
ทำกินเองหมด เหล้าก็ทำกินเอง
อย่าว่าเหล้า น้ำใต้ต่อน
ผักก็ปลูกเอง
แม่ก็สิเป็นคนเก่าแล้ว เขาว่า
กินแต่น้ำใต้ต่อนดอก บ่ได้กิน
น้ำใต้ต่อน
กลับไปคนเก่าแล้ว
ไอ้อีเมล ข้าวเหนียวมะม่วงอีเมล
อ่ะ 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 มา
แม่นี่เบิดอ่อนหลอดจ้ะ เบิด เออ บ่เบิด อีหล่ากินน้ำพีบ่ ข้าวเหนียวมะม่วงเอาบ่
นี่สิกินผักเกษตรอย่างเดียวนะมัน เธอเซ็ตขี้มูกแน่ โอ้ย ขี้มูก อ่ะ ผักปลูกเองเลยนี่ แม่งยังบ่เชื่ออีกนะ
ก็ต่อยกับบ่เชื่อ
มันใหญ่ไว
มื้อเช้าแม่เอาไปขายได้เงิน 110 บาทแล้ว
ขายจังได๋
สองหัว สองต้น 10 บาท
อุ้ย ขายถูกโพด ขายต้นละ 10
คันต้นละ 10 บาทมันก็แพงโพดแหม
บ่แพงดอก
มันของเฮาเนาะ มันจังได๋มัน
ผมไปหดน้ำบ้างใดน่ะ
บ่แพง
มันต้นน้อยๆ อยู่ตัวกันหลาย
เอาไปเบิ่งติล่ะ เต็มอักลากอยู่ มึงได้ไปหดให้น่ะ มึงได้ไปหดให้ แม่ว่าหด
รอบเดียว ต้น
มันใหญ่ไวต้นอันนี้นะ
ต้นน้อยๆ นึง
อากาศมันหนาวแหม มันงาม มันมักอากาศหนาวนั่นแหละ
สูบน้ำใส่เทื่อเดียว สูบใส่เลยน่ะ
ช่วงนี้มันอากาศหนาว
บ่ไหว มันหดบ่ไหว มันนานแล้วเนาะ แดดก็บ่มี สูบแม่นใส่บั่มบั่มบั่มเลยแล้ว
เอาหยังสูบ
เคียงตั้งอยู่กับหั้นเลย
โอ้โห ใส่น้ำมัน
3 นิ้ว
บ่ได้ใส่อันโซลาร์เซลล์บ่
เออ
บ่ทันใจ
บ่ทันใจ
เพราะมันหัวหลาย
จังมื้อนี้ก็บ่มี
บ่มีแดด บ่มีแดด
น้ำบ่มีไฟปานใดมื้อนี้ก็ได้
ผักเกษตร
ชั่วเชียน
สตอ
กรอกน้ำเนาะ กรอกแล้วมันก็เฮิ่มขึ้นแล้วเปียกเบิด เด็กน้อยหัวกวนมาทัน หูแม่หูน้ำแม่ ต้องรอก่อนบ่ล่ะ แม่บ่ได้เบิ่งจังหวะมันบ่ล่ะ มันพุ่งขึ้นบ่ล่ะ เปียกเบิด หนาวก็หนาว หัวกวนใหญ่
มื้อนี้บ่หนาวปานใดบ่ มื้อนี้ก็ มื้อวานนะ มื้อเช้านี่หนาวหนาว
มื้อเช้ายายเฮ็ดเวียกเลยบ่หนาว มื้อเช้าเก็บไปจำหน่าย
มื้อเช้า 12 องศา
มันได้
ตี 5 เด้อ
หนาวเนาะ มื้อเช้านี่หนาว 4 5 หนาวครับ
แล้วฮู้หนาวบ่หนาว ตื่นตอนตี 5
บ่อยากสิลุกเลย
โอ้ย เย็น มีป่ายาง
มีเด้ป่า
ป่ายางคือเย็นแฮงเนาะ
โอ้ย เย็น เปียกกันเอาสองปุ๋ยเอาบ่อยู่
เพราะว่านี่ จ้ำแจ่วนี่ แจ่วอัน
ขอ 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 ขอ
แจ่วปลาแดก
ขออันไหน เอาตาปลาบ่ เอาบ่
แม่เอาไปขายเขาเจ้าว่าของยายหอมจ้ะ
<laughs>
ของเจ้าของแล้วเนาะ เขาไม่ไปขายให้เขา
ยายหอมเฮ็ดนาเด้อปีนี้ผู้ว่าเนี่ย
น้ำลาวดีอยู่ ปีนี้ลาวสิได้อยู่ข้าว
น้ำอึด
น้ำโซลาร์เซลล์มันดีอยู่ บาดาลใหม่มันก็ดีอยู่เลยเนาะ
ขายข้าวปังแพงกว่าบ่ยาย
บ่ดอก ข้าวปังมันถูกกว่า
ถูกแต่มันขายข้าวดิบ นั่นดี
แต่ว่ามันก็ผลผลิตมันดีกว่านาปีเด้
บอดเลย
แม่น แก้ว
เขาออกในคลิปน่ะ
แก้ว ตาบอดแท้เด้ อุ้ย
เขาก็ยื้อกัน
สรุปอยู่สามคน มึงโทรศัพท์ยาย
เสาร์อาทิตย์นี่นะ บอกเสาร์เอาเด้ คันบ่เสาร์นี่ ต้มอยู่เด้
มึงแต่
สิแซ่บ
เนี่ยสดเอา
สดเอาเลย
บ่เผ็ดมันพอดี บ่เผ็ดปานใด พอดี
ผักกำลังหวาน
เงินกินผัก ผักหลาย
ผักกำลังหวาน
ผักกำลังแซ่บ ตัวนี้นะหวานนี่เนาะยาย นั่นตัวนี้ มันกรอบไหม ลองมากินอันนี้กรอบ
กรอบ แซ่บคนละอย่างเนี่ย
ผักหยัง กวางตุ้งบ่นี่
บ่ เออ
เดียวกันนี่ล่ะ อยู่หัวสวนพุ่น
บ่แม่น
หัวสวนนี่ผักอันนี้ หัวสวนพุ่น มันคนละเครือคนละถาดไหม
กินได้อย่างนี่เลย บ่ได้ฉีดยาหยัง
กินสบายใจเลย
สบายใจ
เห็นหลังเจ้าของ เปิดหลังเปิดเสียง
มันกรอบเลยเขาว่า มันบ่ขมเนาะ
มันมีผ้า
คุยเอา
นี่แหละครับ มันแซ่บ
สุดยอดเลย
เอาบ่กิน
มื้อแลงอย่าไปเน้นข้าวหลาย
บ่กินข้าวจักคำอยู่
มา มา เอาแก้วมา แก้วมา
อีอมอิ่มมา มันกินผัก
มันขมบ่
เว้าลาว
มันเป็นไง
อมอิ่มมา
มันส้มหน่อยนึง
มันสิไป มันเปลี่ยนรสชาติ
จ้า หึงอ่ะ
เอายายไหม ตำจอก ตำจอก
โลเป็นนะ คนเล็กไม่ดำ
มันกลัวอันหุ่นยนต์
น้ำแต่ตอนก็ตำหง
เข้ากันอยู่บ่วะ
กินน้ำกิน
เขาต้องกินกับจอยซอยจุซั่นนะ
กินตาบักห่านั่น บักอันจ้ากวาง กินอ่อมน่องงัวผู้เดียวแม่ง โอ้ย ไก่ตาหน่วยทอนี่ น้ำลายแตกจนๆ อยาก อิจฉาเขา
กินบ่เฮายาย ข้อยก็อยากอยู่เด้
มันบ่มี
ไปซื้อเอา
ยายก็สิกล้าซื้อ
บ่ อยู่ตลาดแม่ตำมันมีเด้
บ่แซ่บ
เนาะ มันแซ่เนาะ
ขาว
ขาว เหม็น
มันเป็น มันแซ่นี่แม่นบ่
บ่อึด หัวในท้อง
ต่องัวที่เขาออกธรรมชาตินี่เนาะยายเนาะ
เขาบ่ขาย
กินเอง หายาก
เขากินเอง เขาบ่ขาย
มันหลายพวกนั้น มันเอามาแต่สระบุรีหยังนั่น พวกงัวนมงัวหยังแหม
แม่นอยู่
งัวนมเขาออก เขาบ่เอา เขาทิ้งแหม
อยู่อิสราเอลแม่ยาย ข้างหม่องมันทำงานอยู่ เป็นฟาร์มงัว ได้กินแต่น่องงัว
แต่ก่อนนี่
เขาบ่กินเนาะ
เขาบ่กินเนาะ ขายกันบ่เป็น ซุมื้อขายเบิด
ได้กินฟรีเด้
กินฟรี
อิสราเอลแหม
ของตาจ้อยอยู่นั่น เขาบ่กิน เขาให้ตาจ้อยหมด
เออ
เขาปันอยู่อัน
ตาจ้อยก็เบื่อมันกินผู้เดียวเนาะ
มีนบุรีเนาะ เขาบ่กินหนังงัวเนาะ
มันบอกว่าเขาบ่กินหมูซั่นน่ะ
หนังไอ้พวกนี้ไปอยู่หั่นน่ะ
เขาบ่กินหนังงัว
เป็นยามอยู่หั่นน่ะ
โอ้ย งัวเขาก็บ่กิน
เขาเฮ็ดมา
โอ้ งัวเขากินอยู่ แต่ว่าเขาบ่กินหมู ถ้าเป็นหมูนี่มีแต่
หนัง
มีแต่มุสลิมเนาะ
หนังเขาเอาถิ่ม หัวหนังเขาเอาถิ่ม
หัวก็บ่เอา
บ่เอา
พวกนี้ไปเอานี่
วัดเหรอ
งัว
คุณเอามาซื่อ
เขาบ่กินเนาะ บ่ชนะสิกินบ่
ตกทางขึ้น
เป็นงัวอยู่กรุงเทพฯมันก็ถืกกว่ายาย โลละ 240 หนึ่งแหม งัวบ้านเฮา 350 ก็บ่เห็นต่างกันปานใดเนื้อนะ
ราคานิยมนะ
เอา
มีแต่งัวเลี้ยงคือกัน เชียงคำนี่นะ เออ งัวขุนคือกันนะ
จ้อยก็ขายได้แพงกว่าขายอยู่บ้านเฮาเด้ คือกันเลยไปอยู่พุ้นน่ะ
ผมว่าอีสานนี่สิแพงกว่าอีกเด้
350 360
ฮะ
อะไรเที่ยว
อยู่สารคามเนาะ เรียงกันใส่หลายเนาะ ไปส่งยายถิ่นน่ะแหม เฮาไปแวะเที่ยงคืนแหม ป๊าด ขางัวเรียงกันลาบซาบว่า ขายตั้งแต่เที่ยงคืนพุ้นน่ะ
ขายที่หนึ่งฮอดสอดแจ้ง
ซื้อไปกิน เพิ่นไปซอยจุกันเที่ยงคืนตี 1
ขายเลี้ยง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 
มีแต่ขางัว
ขามัดไว้ไหม ขามัดไว้ของ
อ่ะ อ่ะ กิน กิน กิน
อยู่อุบลเนี่ย
บ้านตลาด
หน้าร้าน เขาต้องเรียกออกซอยมา ข้างทาง
หน้าตาเป็นไง อ๋อ
ไปแล้ว
แซ่บปะ แซ่บไหม
พาเพิ่นไป
กินแล้วบ่ กินปลาบ่
หน้าตาเป็นยังไง ได้ไหม
เอาหอมมาฝากก่อน หอมแก้มมาฝากก่อน
นี่ก็ประกอบเสร็จแล้ว เห็นไหม เป็นรูปยังไงครับ
แอลคือบ่กินแอล ไปกินปลานี่ไหม
เฮ้ย ผมหลุดเลย
ปลาหนึ่ง
บินสายใหม่เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ กดมันจะดังเป๊ะ
เดินสายใหม่กันว่ะ
ได้ไหมคะ